สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังในตำนานจากยุคสงครามเย็น นั่นก็คือ M สี่สิบแปด A ห้า พี ไอ รถถังหลักที่เคยประจำการในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพบกไทยที่เคยใช้เจ้ารถถังคันนี้มาหลายทศวรรษ มันเป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังแข็งแกร่งและเชื่อถือได้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการด้านการออกแบบทางทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบ มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน รถถัง M สี่สิบแปด A ห้า พี ไอ มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและคลาสสิกสุดๆ ตัวถังใหญ่หนักแน่นและดูแข็งแรงมันมีความยาวประมาณ เก้าจุดสาม เมตร รวมลำกล้องความกว้าง สามจุดหก เมตร และสูงราว สามจุดหนึ่ง เมตร ตัวถังและป้อมปืนทำจากเหล็กหล่อหนา ซึ่งมีลักษณะโค้งมนเป็นเอกลักษณ์ ช่วยให้กระสุนศัตรูสะท้อนออกได้ง่ายขึ้น เพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดให้ลูกเรือภายใน ด้านหน้าเป็นแผ่นเกราะลาดเอียงพร้อมไฟหน้าขนาดใหญ่สองข้างป้อมปืนติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด แบบเกลียวลำกล้องแทนที่ปืนขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตรรุ่นเก่าทำให้พลังยิงรุนแรงกว่าเดิมอย่างมาก ด้านบนของป้อมปืนติดตั้งปืนกล ศูนย์จุดห้าศูนย์ คาลิเบอร์ เอ็ม สอง Browning สำหรับผู้บังคับการและมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรติดตั้งข้างปืนหลักนอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดควันสองข้างของป้อมปืนสำหรับสร้างม่านควันบังการเคลื่อนที่เมื่ออยู่ในสถานการณ์อันตราย มองจากด้านข้างจะเห็นระบบล้อขนาดใหญ่ หก ล้อต่อข้างพร้อมระบบกันสะเทือนแบบคานบิด ทอร์ชั่นบาร์ ซึ่งให้ความมั่นคงและการขับเคลื่อนที่นุ่มนวล แม้ในสภาพพื้นผิวครุขระตีนตะขาบขนาดกว้างช่วยกระจายน้ำหนักเกือบ สี่สิบเก้า ตันได้ดีทำให้สามารถวิ่งบนดินโคลนหรือพื้นทรายได้โดยไม่ติดขัด จุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้เหมาะกับภูมิประเทศแบบเขตร้อนของไทยอย่างมาก ในส่วนของสมรรถนะรถถัง M สี่สิบแปด A ห้า พี ไอ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงสอง ดี แบบ สิบสอง สูบระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังราว เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและราว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนนการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เบนซินมาเป็นดีเซลถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ เพราะช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ลดความเสี่ยงจากไฟไหม้และทำให้วิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นถึงประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งถัง แม้น้ำหนักจะมากเกือบ ห้าสิบ ตันแต่รถถังคันนี้มีความคล่องตัวสูง มันสามารถปีนเนินที่ชันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้ามร่องลึกกว้าง สองจุดหก เมตร และลุยน้ำลึกได้กว่า หนึ่งจุดสอง เมตร โดยไม่ต้องเตรียมการพิเศษใดๆ ภายในห้องโดยสารประกอบด้วยลูกเรือสี่นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุกระสุนและพลขับรุ่น A ห้า พี ไอ ได้รับการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงใหม่ มีเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบมองกลางคืนทำให้ความแม่นยำในการต่อสู้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในสภาพแสงน้อย กองทัพบกไทยเคยใช้รถถัง M สี่สิบแปด A ห้า พี ไอ เป็นเวลาหลายสิบปีเพราะมีความทนทานดูแลรักษาง่ายและเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทย แม้ภายหลังจะมีรถถังรุ่นใหม่เข้ามาแทน แต่ เอ็ม สี่สิบแปด ก็ยังคงเป็นรถถังที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง สำหรับราคานั้นเนื่องจาก M สี่สิบแปด A ห้า P I เลิกผลิตไปนานแล้วปัจจุบันมีขายเฉพาะในตลาดสะสมส่วนตัวหรือพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ราคาจะแตกต่างกันไปตามสภาพและการบูรณะ โดยทั่วไปจะอยู่ระหว่าง สองแสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐส่วนคันที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อาจสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แน่นอนว่าการเป็นเจ้าของรถถังแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องมีพื้นที่เก็บการบำรุงรักษาและงบประมาณจำนวนมาก แต่สำหรับนักสะสมและผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ทางทหาร มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังและความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีรถถัง M สี่สิบแปด A ห้า P I ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีและการออกแบบในยุคสงครามเย็นที่ยังคงน่าประทับใจมาจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม MPV Auto Garage หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวของยานยนต์และเครื่องจักรสุดโหดจากทั่วโลกอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า